การกำหนดราคานะครับจริงๆมันก็มีกระบวนการนะครับอย่างที่ทาง SCBS ได้เล่าไปนะครับว่ามันมีกระบวนการพูดคุยกับนักลงทุนสถาบันชั้นนำนะครับก็มองความสนใจมองอนาคตธุรกิจมองความแข็งแกร่งธุรกิจนะครับซึ่งนี้ก็เลยออกมาได้เป็นตัว ราคาช่วงราคาที่เราทราบกันนะครับ
ที่เรียนก็คือว่านักลงทุนสถาบันที่เป็น Cornerstone นะคะทั้งในและต่างประเทศเนี่ยก็เซ็นสัญญาที่จะซื้อหุ้นแล้ว 60% นะคะแล้วก็ส่วนนักลงทุนรายอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสถาบัน ทั้งในและต่างประเทศที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็น Cornerstone เนี่ยก็จะเข้ามา Book Build กันนะคะในสัปดาห์หน้าในช่วงเดียวกับที่นักลงทุนรายย่อยจองซื้อนะคะแล้วก็ถามว่าผลตอบรับหรือ feedback จากนักลงทุนรายย่อยนี่โอ้ล้นหลามจริงๆค่ะเพราะว่าในทุกภาคส่วนเลยคือไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นของ แม่ SCC นะคะผู้ถือหุ้นกู้นะคะหรือประชาชนทั่วไปทุกคือพอทุกคนทราบข่าวตรงนี้เนี่ยก็สอบถามเรื่องของการจองซื้อช่องทางการจองซื้อก็ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าจะตื่นเต้นในตลาดนะคะตอนนี้
Growth ในการเติบโตของธุรกิจในข้างหน้าก็คือว่าทั้งขยะที่เป็น organic growth แล้วก็ inorganic growth เนี่ย ถ้าจะพูดถึงจริงๆก็คือในเรื่อง implementation นะแต่จริงๆเราทุกอย่างเราก็เตรียมแผนรองรับไปอยู่แล้วคือผู้บริหารทีมที่จะดูแลธุรกิจต่างๆครับ
คือธุรกิจเราจริงๆได้ออกแบบให้กระจายความเสี่ยงถูกไหมครับเพราะอย่างที่ทราบว่าเราอยู่ในหลายกลุ่มลูกค้าหลายอุตสาหกรรมนะครับแต่ต้องเรียนว่าด้วยโลกในอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับผมคิดว่าถ้าความเสี่ยงก็คือการที่ผู้บริหารเนี่ยจะต้องปรับตัวนะครับการที่บริษัทจะต้องเร่งปรับตัวนะครับให้ทันกับเรียกว่าสถานการณ์ ในแต่ละช่วงที่มันเปลี่ยนแปลงไป
เรื่องราคาหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันเป็นไปตามกลไกการตลาดคือ demand supply แต่สิ่งที่เราทำอย่างที่ผมเล่าในห้องประชุมก็คือว่าการที่มี R&D ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ในการที่มีทีม Engineering หรือทีมเทคโนโลยีในการที่ลดต้นทุนปรับต้นทุนเพื่อให้แข่งขันได้นั้นเป็น strategy แล้วก็เป็นทิศทางที่บริษัทต้องทำอยู่แล้วครับ
ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยมาจองซื้อเนี่ยเราจะจัดสรรโดยวิธี small lot first แปลว่าทุกท่านได้หมดนะคะเพียงได้รับการจัดสรรเพียงแต่ว่าจะได้เต็มจำนวนที่ต้องการหรือที่จองมาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ ว่ามันล้นหลามขนาดไหนนะคะก็ถ้ายังไงถ้าได้ไม่เต็มก็มีการคืนเงินให้นะคะส่วนนักลงทุน tranche อื่นที่อาจจะได้รับสัดส่วนการจัดสรรตามที่ระบุชัดเจนอยู่แล้วนะคะในแต่ละประเภทอันนั้นก็คือสามารถที่จะจองเกินสิทธิ์ได้นะคะแต่ว่าจะจัดสรรได้เต็มมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีหุ้นเหลือหรือเปล่า
จริงๆก็อย่างที่บอกก็คือมันเป็นความตั้งใจของผู้บริหารครับอย่างที่บอกว่ามีความตั้งใจที่จะเติบโตองค์กรนี้ ให้เติบโตได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นคือเรียกว่าต้องขอบคุณทีมผู้บริหารเลยที่มีความตั้งใจ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราเติบโตอย่างไรเราตัดใจระดมทุนเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ได้ จริงๆมันมาจาก strategy ที่เราเปลี่ยนจาก paper and packaging แล้วก็ strategy ที่เป็นในเรื่องของ packaging solution ครับ
กระบวนการ IPO จริงๆเดี๋ยวทาง SCB อาจจะเสริมมันมีกระบวนการของมันนะครับที่ต้องเรียกว่ายื่นเอกสารให้กลต.พิจารณาโดยกลต.นะครับจริงๆก็ต้องถือว่าผมว่าถ้าเทียบกับหลายๆ IPO ต้องถือว่าของ SCGP นี่เร็วแล้วนะครับ
เร็วใช่
ทาง SCGP อาจจะเสริมได้
แต่จริงๆคือเรื่องธุรกิจมากกว่า ในการที่เราสามารถที่เติบโตได้ เราไปต่อได้ คือมันเรื่องเป็น strategy อย่างที่บอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยเรามีทั้งเชิงรับเชิงรุก เชิงรับที่ผ่านมาเราเจอวิกฤตเศรษฐกิจก็คือเราต้องบริหารเงินสด ดูว่าเนี่ยใช้จะเป็นหรือไม่มีความจำเป็นหรือไม่ ในขณะเดียวกันเราก็ทำเชิงรุกด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องการเติบโตบริษัทแล้วก็มี passion ที่เป็น packaging solution provider ในอาเซียนนี้ครับ
อย่างที่เรียนคือการกำหนดราคานะคะมันจะมีกลไกของมันนะคะ หลักๆเนี่ยก็คือการเราจะออกไปให้ข้อมูลกับนักลงทุนนักวิเคราะห์ก่อนนะคะแล้วก็นักลงทุนสถาบันนะคะซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะทำการบ้านแล้วก็ลงรายละเอียดมากๆนะคะในการที่จะทำประเมินมูลค่าปัจจัยพื้นฐานของบริษัทและหลังจากนั้นเนี่ยก็นักลงทุนสถาบันเนี่ยก็จะแสดงเจตจำนงว่าเขาคิดว่าราคา IPO ที่ระดับไหนที่เหมาะสมนะคะเราก็มีการ book build ในช่วงของนักลงทุนที่เป็น cornerstone investor เพื่อดูว่ามี demand และราคาที่สนใจอยู่ใน range ตรงไหนนะคะ range ที่กำหนดมาที่ 33.50 บาทจนถึง 35 บาทเนี่ยคือมองว่าเป็นราคาrange ที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆนะคะแล้วถ้าเทียบกับ เรียกว่า selected peers นะคะที่อยู่ในธุรกิจที่ใกล้เคียงกันหรืออยู่ในอะไรที่เป็น consumer oriented เนี่ยก็ต้องถือว่าเราก็ อยู่ในเกณฑ์ที่เทียบเคียงกันแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมและนักลงทุนก็รู้สึกว่าให้ความสนใจค่ะ
อย่างที่ว่าเราไม่มีใครรู้นะครับแต่สิ่งที่บริษัทบริหารจัดการได้ก็คือการกระจายความเสี่ยง ถูกไหมครับจะเห็นว่า portfolio เราในแง่ของลูกค้าในแง่ของสินค้าในแง่ของอุตสาหกรรมในแง่ของประเทศเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงหรือลดความผันผวนนะครับ